เพราะการลงทุนคือการซื้ออนาคตค่ะ และการลงทุนหุ้นก็คือการซื้ออนาคตของกิจการที่เราจะเข้าไปถือหุ้น ส่วนการเลือกหุ้นก็คือการเลือกกิจการที่มีอนาคต ดังนั้นถ้าเราอยากรู้อนาคตของกิจการเราต้องรู้ Business Model ค่ะ คำถามก็คือแล้วเราจะรู้แผนหรือว่ากลยุทธ์หลักของแต่ละธุรกิจได้จากอะไร ถ้าเราจะเริ่มเลือกหุ้นสักตัวเพื่อลงทุนลองแบ่งออกเป็น 4 ภาพใหญ่ๆ แล้วเราจะเอาข้อมูลมาจากไหนมาใช้ในการวิเคราะห์ใช่ไหมคะ investnow How to ซีรีส์ใหม่ Quick Start ค่ะ สรุปสั้นๆ วิธีเริ่มภาคปฏิบัติสำหรับผู้ลงทุนมือใหม่ที่อยากจะเริ่มลงทุนนะคะ ให้เลือกหุ้นได้ซื้อขายหุ้นเป็นและไม่พลาดโอกาสลงทุนค่ะ episode ที่ 2 นี้นะคะจะพามาเริ่มเลือกหุ้นลงทุนผ่านการเข้าใจธุรกิจด้วย Business Model ค่ะ Business Model นะคะจะบอกเราว่าธุรกิจนั้นมีแผนหรือว่ากลยุทธ์หลักในการทำกำไรจากสินค้าแล้วก็บริการของตนเองอย่างไรค่ะดังนั้นนะคะหากเราอยากเริ่มเลือกหุ้นลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจธุรกิจด้วย Business Model นะคะเพราะว่าจะเป็นตัวที่สะท้อนว่าธุรกิจนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนผ่าน 3 สิ่งด้วยกันค่ะ 1 ก็คือความสามารถในการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคยิ่งมากยิ่งดีนะคะ 2 ก็คือศักยภาพในการแข่งขันยิ่งสูงยิ่งดี และ 3 ก็คือการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพยิ่งต้นทุนต่ำก็ยิ่งดีค่ะคำถามก็คือแล้วเราจะรู้แผนหรือว่ากลยุทธ์หลักของแต่ละธุรกิจได้จากอะไร ทั้งข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะที่มีอยู่มากมายเต็มไปหมดค่ะรวมถึงข้อมูลเชิงปริมาณนะคะที่มีตัวเลขหลายตัวเหลือเกินนะคะซึ่งคำตอบของคำถามนี้ก็คือเราสามารถวิเคราะห์ได้จาก Business Model Canvas หน้าเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ Business Model Canvas นะคะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าใจธุรกิจได้แบบรอบทิศเลยนะคะง่ายครบจบในรูปเดียวนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด 9 ช่องด้วยกันนะคะแล้วก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยทั้งจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละธุรกิจหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะแม้จะเป็นหน้าเดียวนะคะแหมแต่ถ้าไล่เลียงแต่ละช่องจนครบ 9 ช่องเนี่ยอาจจะเข้าใจยากสักหน่อยค่ะดังนั้นถ้าเราจะเริ่มเลือกหุ้นสักตัวเพื่อลงทุนลองแบ่งออกเป็น 4 ภาพใหญ่ๆตามแนวทางของ Business Model Generation กันนะคะเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเป็น Who What How และ Money ค่ะ เริ่มจากฝั่งขวาบนนะคะก็คือ Who ส่วนนี้เนี่ยกำลังบอกสถานะของ Customer หรือว่าลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับส่วนแรกขวาบนนะคะคือ Customer Segment ค่ะ บอกเราว่าลูกค้าของธุรกิจนั้นคือใคร เป็น mass หรือว่า niche เป็นเฉพาะกลุ่มแบบนี้เป็นต้น ซึ่งในส่วนนี้นะคะเราจะเน้นคนที่ซื้อเป็นหลักนะคะ เพราะว่าบางสินค้าหรือว่าบางรายการเนี่ยคนใช้ไม่ได้ซื้อ คนซื้อไม่ได้ใช้นะคะ แต่เราจะพูดถึงลูกค้าหรือว่าคนที่เป็นคนซื้อ หรือคนที่ยอมจ่ายตังค์นั่นเองค่ะและเพื่อให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ขอยกตัวอย่างสำหรับการวิเคราะห์หุ้น AOT นะคะ หรือว่าบมจ.ท่าอากาศยานไทยนะคะ ซึ่งเป็นหุ้นที่มี Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดใหญ่อันดับต้นๆของตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเราเลยนะคะ ถ้าไปดูแล้ว Customer Segment ของ AOT เนี่ยก็มีทั้งคนที่เป็นลูกค้าในประเทศ แล้วก็คนที่เป็นชาวต่างชาติด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะก็คือ customer relationship นะคะ ส่วนนี้เราต้องดูค่ะว่าธุรกิจเนี่ยสร้างแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงบ้างนะคะ ยิ่งมีความสัมพันธ์ดีเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ลูกค้าเก่ามาซื้อซ้ำค่ะ แต่ว่ายังเพิ่มโอกาสได้ลูกค้าใหม่ จากคำแนะนำของลูกค้าเก่าอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างของ AOT นะคะสำหรับตัว Customer Relationship ก็คือการสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านการโฆษณา ประชาสัมพันธ์รวมทั้งการออกงานแฟร์ในต่างประเทศนั่นเองค่ะส่วนสุดท้ายในฝั่ง Who ก็คือ Distribution Channels นะคะ ที่จะเป็นตัววัดว่าธุรกิจเนี่ยจะสื่อสารหรือว่าจำหน่ายสินค้าบริการให้กับลูกค้าผ่านช่องทางไหน ตรงจุดหรือเปล่าหรือมีประสิทธิภาพไหม ซึ่งของ AOT เองเนี่ยนะคะ การเปิดสนามบินใหม่ๆ เพื่อรองรับเส้นทางการบิน หรือแม้แต่การขยายพื้นที่ในสนามบินเดิม ก็ถือเป็น Distribution Channels ที่สำคัญของ AOT ค่ะ ถัดมานะคะจากตัว Business Model Canvas หลังจาก Who แล้วนะคะก็คือส่วนของ What ที่อยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่ง What เนี่ยนะคะหรือว่า Value Proposition ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ ส่วนนี้เนี่ยสะท้อนถึงคุณค่านะคะที่ธุรกิจนั้นมอบให้กับลูกค้าว่าตอบโจทย์ความต้องการได้ตรงจุดหรือไม่ แล้วก็เป็นเหตุผลค่ะที่ทำให้ลูกค้าเลือกรวมถึงยอมจ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการของธุรกิจนั้น อย่างเช่นตัวอย่างของ AOT นะคะก็คือความทันสมัย ความปลอดภัย ความสะดวกสบาย หรือแม้แต่การเชื่อมต่อโครงข่ายต่างๆ และยุคหลังโควิด -19 ก็ต้องมีเรื่องความสะอาดนะคะที่จะช่วยเพิ่ม value proposition ให้กับธุรกิจนั่นเองค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะก็คือ how ค่ะ how เนี่ยจะบอกเบื้องหลังของธุรกิจนะคะว่าขับเคลื่อนด้วยอะไรบ้าง ซึ่งมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือ Key Partner นะคะหรือว่าพันธมิตรของธุรกิจค่ะ ที่สะท้อนถึงการต่อยอดโอกาส การเพิ่มประสิทธิภาพ หรือแม้แต่การบริหารความเสี่ยงให้กับธุรกิจนั้นๆ และแน่นอนนะคะยิ่งมี Key Partner หรือว่ามีพันธมิตรมากเท่าไหร่ก็ทำให้ธุรกิจนั้นสามารถต่อยอดแล้วก็เติบโตได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะในส่วนของ AOT นะคะ Key Partner ก็มีทั้งเจ้าของสัมปทานสายการบิน บริษัททัวร์หรือแม้แต่ธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ ส่วนที่ 2 คือ Key Activity นะคะที่จะเป็นการตอบว่างานหลักของธุรกิจเนี่ยคืออะไรกันแน่ ซึ่งส่วนนี้นะคะก็จะสะท้อนที่มาของยอดขายหรือแม้แต่รายได้นะคะแล้วก็จะนำไปสู่กำไรของธุรกิจในท้ายที่สุดเห็นไหมคะว่ามีความสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นเลยค่ะ โดย Key Activity ของ AOT นะคะก็คือการบริหารจัดการจราจรทางอากาศค่ะรวมถึงนักท่องเที่ยวร้านค้าปลอดภาษีหรือว่า Duty Free นะคะรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะและส่วนที่ 3 ของ How ก็คือ Key Resource ค่ะทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับธุรกิจนะคะทรัพยากรบุคคลอุปกรณ์เครื่องจักรหรือว่าเงินทุนค่ะซึ่งในส่วนของผู้ลงทุนนะคะเราอาจจะวิเคราะห์ส่วนนี้เป็น 2 ด้านก็ได้นะคะคือเป็น Key Resource ที่มีอยู่แล้วกับ Key Resource ที่จำเป็นต้องมีค่ะเพราะว่าจะคาดการณ์อนาคตของธุรกิจได้โดยเฉพาะในฝั่งของต้นทุนนั่นเองค่ะโดยในส่วนของ AOT นะคะก็คือแหล่งเงินทุนเทคโนโลยี Location และที่สำคัญที่สุดก็คืออายุสัมปทานนั่นเองค่ะเรามาถึงส่วนสุดท้ายของ Business Model Canvas แล้วนะคะส่วนนี้ถือว่าผู้ลงทุนอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยสนใจมากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของตัวเลขนั่นคือส่วนของ Money ซึ่งแบ่งเป็น 2 ด้านด้วยกันก็คือส่วนของต้นทุนแล้วก็รายได้ค่ะโดยส่วนของต้นทุนหรือว่า cost structure นะคะซึ่งเราในฐานะผู้ลงทุนเนี่ยควรจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกก็คือต้นทุนที่ใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะอย่างเช่นพวกค่าใช้จ่ายประจำต่างๆค่ะเช่นเงินเดือนค่ะน้ำค่าไฟค่าเช่าอาคารสำนักงานแบบนี้เป็นต้นนะคะส่วนที่ 2 ก็คือต้นทุนที่สร้างคุณค่าหรือว่ามูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจนะคะซึ่งอาจจะหมายรวมถึงการวิจัยและพัฒนางบการตลาดและประชาสัมพันธ์เป็นต้นค่ะโดยส่วนของ AOT นะคะ Cost Structure ของเขาก็คือค่าเสื่อมราคาของสนามบินค่าอุปกรณ์ระบบหรือว่าบุคลากรที่ใช้สำหรับด้านการรักษาความปลอดภัยและทรัพยากรบุคคลที่จะคอยขับเคลื่อนธุรกิจด้วยค่ะ ส่วนที่ 2 ของฝั่ง Money ก็คือด้านรายได้หรือว่า revenue stream นะคะที่จะบอกถึงรายได้หลักของธุรกิจว่ามาจากไหนอย่างเช่นจากการขายสินค้าบริการจากค่าเช่ารวมถึงจะมาในรูปแบบใดด้วยค่ะเช่นรับเป็นเงินสดเป็นเครดิตหรือเงินโอนนะคะในส่วนของ AOT เนี่ยนะคะรายได้ของเขาก็มาจากผู้ใช้บริการค่ะไม่ว่าจะเป็น landing fee การเช่าพื้นที่เชิงพาณิชย์หรือจากป้ายโฆษณาในสนามบินนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมเองอยากจะเริ่มเลือกหุ้นลงทุนนะคะลองวิเคราะห์ธุรกิจนั้นด้วย Business Model Canvas ผ่าน 4 ด้านนะคะคือ Who What How แล้วก็ Money นะคะถ้าเราสามารถนำรายละเอียดของธุรกิจนั้นเข้ามาใส่ใน Business Model Canvas นี้ได้การเริ่มต้นเลือกผู้ลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะแต่ว่ามีข้อสังเกต 2 ข้อนะคะที่อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า Business Model Canvas อาจจะมองได้อีก 2 มิติด้วยกันค่ะมิติแรกก็คือแบ่งเป็น 2 ส่วนนะคะคือด้านฝั่งขวาเป็นรายได้ได้มาจากใครมีความสัมพันธ์เป็นยังไงช่องทางไหนแล้วก็รายได้ที่ได้มาด้วยนะคะส่วนฝั่งซ้ายก็คือรายจ่ายค่ะว่าพันธมิตรคือใครงานหลักคืออะไรทรัพยากรที่ต้องใช้หรือว่าต้นทุนที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้ามองในมิตินี้จะเห็นเลยนะคะว่า value proposition เนี่ยสำคัญมากค่ะ เพราะว่าต้องใช้ต้นทุนในการสร้างคุณค่าให้คนอื่นรับรู้เพื่อต่อยอดไปยังรายได้ให้กับธุรกิจเห็นไหมคะว่าถ้าเรามองมิตินี้ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งที่ชัดเจนทีเดียวทั้งรายได้และรายจ่าย ส่วนมิติที่ 2 ค่ะ ก็แบ่งเป็น 2 ส่วนเหมือนกันนะคะ แต่เปลี่ยนมุมนิดหนึ่งเป็นด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนเนี่ยถ้าสังเกตเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนด้านล่างก็เป็นข้อมูลเชิงปริมาณหรือว่าเป็นตัวเลขให้เรานำไปวิเคราะห์ทั้ง 2 ส่วนนั่นเองค่ะ ซึ่งหากข้อมูลด้านบน เช่น who what หรือ how ที่เป็นเชิงคุณภาพครบถ้วนก็จะทำให้เราไม่เพียงแค่เห็นข้อมูลด้านล่างหรือว่า money เท่านั้นนะคะ แต่เรายังสามารถคาดการณ์อนาคตของธุรกิจได้อีกด้วยละค่ะ ไม่ว่าจะมองด้วยมิติไหนนะคะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะพอเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็น่าจะสามารถเริ่มเลือกหุ้นลงทุนด้วย Business Model ได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วเราจะเอาข้อมูลมาจากไหนมาใช้ในการวิเคราะห์ใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลที่มีครบที่สุดก็คือเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะที่ www.set.or.th นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็คลิกคำว่า search นะคะอยู่ด้านบนขวามือเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อหุ้นอย่างเมื่อสักครู่เรายกตัวอย่าง AOT ก็คลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าข้อมูลหลักทรัพย์ แล้วก็ไปเลือกแบบฟอร์ม 56-1 ค่ะ หลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดข้อมูลมาอ่านเลยนะคะ หลักๆเนี่ยนะคะจะมี 2 ส่วนเพราะว่าเป็น zip file ก็จะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะนะคะ สิ่งที่เราสามารถเลือกมาใช้ได้ในการวิเคราะห์เชิงคุณภาพและปริมาณ เพื่อทำ Business Model Canvas ก็คือจากไฟล์ Business แล้วก็จากไฟล์ที่ชื่อว่า Financial ค่ะ เพื่อให้เราได้ข้อมูลครบถ้วนรอบด้านนั่นเองค่ะ อาจจะต้องอ่านเยอะหน่อยนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่ามหาเศรษฐีนักลงทุนอย่างคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็อ่านหนังสือเยอะมากนะคะ คุณปู่อ่านหนังสือเนี่ยวันหนึ่ง 500 หน้าด้วยกัน ถึงเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกแบบนี้นะคะ ถ้าเราเข้าใจ who what how money ของแต่ละธุรกิจแล้วนะคะ การตัดสินใจว่าจะลงทุนหุ้นตัวนั้นหรือไม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ดังนั้นทำให้เราสามารถเข้าใจแล้วก็เริ่มเลือกหุ้นลงทุนผ่าน Business Model ได้ง่ายๆเลยนะคะ และ investnow How to ซีรีส์ใหม่ Quick Start นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจวงจรหุ้นแล้ว แล้วก็รู้จัก Business Model แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ investnow How to Quick Start กับวิธีประเมินมูลค่าหุ้นก่อนเริ่มเลือกหุ้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ